YouTube Channel ครับ มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายเผือกเด้อครับเด้อ เป็นควายแม่สาวครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม สะอาดดีครับผม เป็นควายแม่สาว นี่เด้อครับเด้อ อายุประมาณ 2 ปี 2 เดือนครับผม เป็นควายแม่สาว พร้อมผสมเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามบ่าวโจได้ครับผม มื้อนี้เปิดตัวเดียวครับผม เบอร์โทรกะ 0885488381 นะครับเด้อ กิ้งก้างสอบถามได้ครับผม แม่สาวเด้อครับเด้อ เบิ่งบั้นท้ายครับผม นี่ครับ บั้นท้าย ท้ายดีครับผม สะอาดดีครับผม นี่ครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามได้ พร้อมผสมครับผม ขึ้นได้ 2-3 มื้อแล้วครับ หังบ่ได้ผสม รอบสีมาเนี่ยคือเอาเลยนะครับเด้อ เอิกบักพร้าวดีครับผม ขาวสะอาด มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ หรือว่าผู้ใดสนใจครับผม เป็นควายอ่างใหญ่ ความสูงนั่น สูงบ่หลายเด้อครับเด้อ ประมาณ 130 ครับผม นี่ครับผม ท่ายืนครับผม ประมาณ 130 ควายแม่สาว นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามได้เด้อครับ ตัวนี้บ่าวโจสิเปิดราคาอยู่ที่ 90 เด้อครับ หรือว่า 90,000 นะครับ ราคานี่ก็ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม สะอาดสีชมพู ตัวนี้ชื่อว่าพลอยชมพูเด้อครับเด้อ สะอาดดีครับผม มาชมตัวจริงได้ครับ สะอาดสวย ไร้ที่ตำหนิพุ่นแหละครับผม อายุ 2 ปี 2 เดือนนะครับเด้อ นี่นะครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม กิ้งก้างสอบถามได้ครับผม เบอร์โทรกะ 0885488381 นะครับเด้อ น้องเพชรชมพู เป็นควายเผือกครับผม ความสูงกับประมาณ 130 ควายแม่สาวเด้อครับเด้อ เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม นี่ครับผม เล็บแข้งเล็บขาดี ท้ายดี หางยาว นี่แหละครับผม มื้อนี้เปิดตัวเดียวครับผม ครับ จันกัดเท่านี้แหละครับผม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆ มาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม นี่ครับผม เขาแก้วเล็บแก้วนะครับเนาะ สวัสดีครับ จูงไปเลยล่ะ